สวัสดีทุกท่าน กลับมาถึงบ้านว่าจะไปใส่ตุ้มกบนะเกิด โอ้ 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 ลองเข้ามาเร็ว ฟ้าร้องขนาดนี้จะอยู่ทำไม ล่าสุดนะท่านผู้ชมผมว่าจะไปต่อกบนะแต่ว่าดูสถานการณ์แล้ว ไม่เหมาะกับการออกไปกลางแจ้งสักเท่าไหร่นะท่านผู้ชม เพราะว่าเวลาฟ้าฟ้าลงแบบนี้เนี่ยถ้าเราอยู่ในบ้านเนี่ยมันจะไม่เป็นไร นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเรามีสังกะสี นะเวลาฟ้ามันลงเนี่ยมันจะเป็นเหมือน เหมือนเราเอ่อ มันมันจะดูดมันจะดูดลงใต้ดินซะก่อนนะมันจะไม่โดนตัวเรา
อ้าวเครื่องซักผ้าหยุดทำงานเลย
นะ เครื่องซักผ้า ตายเลยเหรอ
ฟ้าลงเมื่อกี้นี่
ฟ้าลงเครื่องซักผ้าเงียบเลยเหรอ เออไม่ใช่ไฟดับเหรอ
ไม่
ล่าสุดนะฟ้าลงบึ้มเมื่อกี้นี่เครื่องซักผ้าเรานิ่งเลยทุกท่าน อ่าตอนนี้นะฮะ
เนี่ยทำงานแล้ว
เกิดลมแรงนะทุกท่าน ฟ้าลงเด้อพี่น้องเอ้ย นะลมแรง ดูโน่น เป็นไรจีจี้ ไปหลงเข้ามา โอ้โหแตกตื่นเลยเมื่อกี้นี่ เสียงดังลั่นเลยนะทุกท่านดู ท้องริดแปรปรวน เข้าร่มด่วนนะทุกท่าน ฟ้าร้องละ ดังลั่นเลย ส่วนในลงกับจีจี้ก็ดูรักกันดีนะทุกท่าน เฮ้ยไม่แล้ว โอ้ ตกหนักแน่ๆเลยสรุปไม่ได้ไปนะทุกท่านต่อกบวันนี้ ดูนน เพราะว่าเวลาฟ้าร้องแบบนี้เนี่ยฝนตกเนี่ยกบมันไม่ได้ ถ้าฝนตกเนี่ยกบมันจะไม่ได้นะพี่น้องเอ้ย ไหนดะสกี้แหละ เออแม่ก็มา
อย่างเยา ลุกเลย อย่างยาวลูกอะไร
ฟ้าร้องพึมพำพึมพำแล้วพี่น้องเอ้ย จะตกแล้ว อืม
มัดช่วยพานไว้
อืม อืม โอ้ ลมแรงน่าจะไม่มีฝนหรอกมั้งนี่ลมแรงเฉยๆนี่ โอ้ ดูลม เออ ดู ดูบรรยากาศพี่น้องเอ้ย น่าจะตกหนักอยู่ ฟ้าร้องบุมบัมบุมบัมแล้วเข้าที่ร่มก่อน ส่วนอันนี้เราก็ อันนี้ไว้แล้วนะทุกท่าน เหล็กนะ ลง ลงมาเร็วลง ลงมา เร็วมา ลง มาเร็วมา มาเข้าเร็วๆ อ่ะทุกท่านแจ้งข่าวคราวนะไม่ได้ไปต่อกบนะวันนี้ ฟ้าร้องนะฮะฝนตกนะทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ